ถ้าเราอยากเทรดให้ ดีเลยอ่ะ การ บริหารความเสี่ยงต่อไม้อ่ะมันสำคัญมากนะครับ คือสาเหตุที่ทำให้ผมเทรดโตแล้วสำเร็จถึงทุกวันนี้ ต้องยกความดีความชอบให้การ money management นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนคุณ MM ให้รวยนะครับ เอางี้เอาแบบง่ายๆแล้วกัน คุณมีทุน 500 เอาแบบเห็นภาพชัดเลยนะ 500 นะครับ ได้โบนัสอีก 500 นี่เห็นไหมวิธีได้พอร์ตพันเหรียญแบบไม่ต้องปั้นนะครับ เติม 500 ครับ ได้โบนัสอีก 100% ก็จะได้เข้าห้อง VIP เข้าได้ 2 คอร์ส ติว 2 วัน ติว 7 วัน แล้วก็คอร์สพฤติกรรมทองเนาะ แล้วได้โบนัสอีก 500 รวมเป็นพอร์ตพันเหรียญ ทีนี้เวลาเราจะเทรดนะครับ เราก็แบ่ง MM อย่างนี้ว่านะครับ 1 แผนเราเทรด 5% เต็มที่คือ 50 เหรียญครับ SL เต็มที่ 50 เหรียญ แค่นี้เอง แล้วเวลาเก็บกำไร คุณจะเก็บแบบไหน เก็บกำไรยังไงก็ได้ครับ TP คุณจะเก็บ 0.5 1 หรือว่า 2 เท่าก็ได้ แล้วแต่แผนเนาะ ถ้า win rate ต่ำ ลดเสี่ยงอย่างเงี้ย ก็เก็บ 0.5 แต่แผนไหนที่แบบโอเคเราอยากเก็บสั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องออก 50 เหรียญไง แบบเรารู้เลยเราเรียนคอร์ส 2 คอร์ส 3 คอร์สที่ผมสอนมาแล้ว เรารู้ว่าตรงนี้เก็บสั้นได้ SL ปกติ SL 50 เหรียญใช่ไหม 5% เราก็เล่นสัก 25 เหรียญก็ได้ในไม้นั้น พอคุณ MM อย่างเงี้ย คุณจะรู้ว่า แต่ละแผนเนี่ย เราจะเสียเท่าไหร่ แล้วเราจะได้เท่าไหร่ คือเวลาคุณเข้า 1 ครั้งอ่ะ ให้ set TP set SL ไว้เลย จบ แล้วรอกราฟวิ่ง แล้วคุณบริหารความเสี่ยงให้ดีอ่ะ ในอนาคตยังไงพอร์ตก็โต นะครับ ถามว่าเอ้ยคิดเป็นเงินเป็น MM อย่างนี้ยังไง คือถ้าเกิดคุณอยู่ในแอป XM อ่ะ ตอนคุณ set TP SL มันจะโชว์เป็นจำนวนเงินอยู่แล้วนะ เห็นไหมในแอปอ่ะ มันจะเห็นอยู่แล้วว่า SL เสียเท่าไหร่ TP ได้เท่าไหร่ ถ้ารู้สึกว่าเสีย 20 เหรียญน้อยเยอะเยอะเกินไปเราปรับลดหลอดลง หรือว่าเฮ้ยรู้สึก MM ของเราปรับได้อีก ปรับเพิ่มหลอดขึ้น เห็นไหมเราจะเห็นว่าไม้หนึ่งถ้าเราแพ้แผนนี้เราเสียเท่าไหร่ เราชนะ TP เท่านี้เราได้เท่าไหร่ พอมีความชัดเจนอย่างเงี้ยเราสามารถคำนวณการออกเงินง่าย เรียกว่า enjoy life เลยนะ เทรดแบบโอ้สนุกสนานนะฮะ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของเรานะครับ เรา คำนวณตั้งไว้ทั้งหมดแล้วนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นใน step ต่อไป นึกออกไหม